ส่วนช่วงนี้ไปติดตามการประชุมสสพรรคก้าวไกลค่ะที่ตึกไทยซัมมิทเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการร่วมรัฐพิธีและการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดแรกในวันพรุ่งนี้นะคะติดตามจากคุณบุษยาอุ้ยเจริญรายงานสดเข้ามาค่ะ
ค่ะคุณธีรวัฒน์และคุณกุณธิดาคะผ่านมาสองชั่วโมงแล้วค่ะที่สสพรรคก้าวไกลนั้นประชุมร่วมกันนะคะยังไม่มีใครออกมาพูดอะไรแล้วก็ทุกคนปิดปากเงียบค่ะเมื่อเช้าก็บอกแค่ว่ารอความชัดเจนจากทางพรรคเพื่อไทยในวันนี้ก่อนนะคะจึงจะมีท่าทีออกมาค่ะ มาดูบรรยากาศการประชุมของทางพรรคก้าวไกลนะคะสสพรรคก้าวไกลเข้าร่วมประชุมที่อาคารไทยซัมมิทค่ะวันนี้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาค่ะก่อนที่จะเดินทางไปเข้าร่วมรัฐพิธีที่อาคารรัฐสภาในช่วงบ่ายโดยเป็นการประชุมภายในวันนี้ไม่ได้แจ้งสื่อมวลชนให้มาติดตามทำข่าวนะคะแต่ว่าเราก็มาค่ะโดยตั้งแต่ช่วงเช้านั้นมีสสของพรรคก้าวไกลทยอยเดินทางมาที่อาคารไทยซัมมิทส่วนใหญ่ก็สวมชุดขาวปกติค่ะเพื่อเตรียมเข้าร่วมรัฐพิธีในช่วงบ่ายสำหรับแกนนำพรรคที่เดินทางมาถึงเป็นคนแรกๆนะคะคือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคค่ะแต่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนด้านนายณัฐวุฒิบัวประทุมรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะฝ่ายกฎหมายของพรรคก็ถูกถามเหมือนกันค่ะว่าตื่นเต้นหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ซึ่งนายณัฐวุฒิตอบว่าเป็นธรรมดาค่ะแต่ว่าจะต้องทำหน้าที่และต้องทำการประชุมก่อนนะคะจากนั้นก็จะแยกย้ายกันเดินทางไปที่รัฐสภาในวันนี้ค่ะขณะที่นางสาวภัคมลหนุนนันท์สสบัญชีรายชื่อและรองโฆษกของพรรคก้าวไกลกล่าวเพียงสั้นๆก่อนเข้าร่วมประชุมพรรคถึงเรื่องของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรที่มีข่าวว่าจะให้นายวันมูหะมัดนอมัทาหัวหน้าพรรคประชาชาติดำรงตำแหน่งนะคะบอกว่าขอให้รอดูในช่วงเที่ยงๆก่อนค่ะเนื่องจากฝั่งพรรคเพื่อไทยบอกว่าจะได้ผลหารือตอนเที่ยงนะคะแต่ตอนนี้ก็ยังเลยค่ะส่วนการประชุมของพรรคก้าวไกลวันนี้เป็นเพียงการนัดแนะสสเกี่ยวกับรัฐพิธีเท่านั้นตอนนี้ขอให้ทุกคนเข้าร่วมประชุมกันก่อนขณะที่นายธีรชัยพันธุมาศสสกรุงเทพมหานครของพรรคมีสีหน้าตกใจเล็กน้อยค่ะเมื่อสื่อถามถึงเรื่องของตำแหน่งประธานสภานะคะบอกว่ายังไม่รู้ข่าวและยังขอไม่ให้รายละเอียดในตอนนี้ค่ะเช่นเดียวกับคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรสสกรุงเทพมหานครของพรรคก้าวไกลที่บอกว่าเรื่องที่ถามไม่รู้และพยายามที่จะพูดเรื่องของพื้นที่แทนค่ะไปฟังเสียงของคุณเท่าพิภพกันสั้นๆค่ะ
อ๋ออันนี้พูดไม่ได้เลยครับ
พี่เท่าได้ได้พูดคุยเรื่องพี่สิรินไหมครับเมื่อเช้าเห็นออกมายอมรับแล้ว
เอ่ออันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ รู้แค่นี้แหละครับงานพื้นที่ ขอบคุณครับจ้าจ้าไม่รู้เรื่องที่รู้มีดังนั้นนะครับ
ค่ะทั้งนี้มีรายงานนะคะว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลนั้นเดินทางเข้ามาร่วมประชุมตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วค่ะแต่ว่าขึ้นลิฟต์ไปยังห้องประชุมทันทีนะคะไม่ได้ผ่านที่จุดสื่อมวลชนนั้นรอปักหลักทำข่าวอยู่ค่ะ ค่ะและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะสื่อก็วิ่งฮือกันไปเนื่องจากว่าทางของตึกไทยซัมมิตที่มีการประชุมของพรรคก้าวไกลนั้นอยู่ใกล้ๆกับทางตึกที่พรรคเพื่อไทยประชุมอยู่ค่ะแล้วก็มีข่าวค่ะว่าทางพรรคเพื่อไทยนั้นจะข้ามฝั่งมาฝั่งนี้ก็เลยวิ่งกรูกันไปแต่พอวิ่งไปดูแล้วปรากฏว่าไม่มีอะไรค่ะก็เลยเดินทางกลับมาปักหลักรอกันอยู่ที่นี่นะคะตอนนี้จนถึงขณะนี้ก็ยังรอกันอยู่ค่ะคุณธีรวัฒน์คะ